เกิดเหตุคนร้ายลอบยิงอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูน้ำหยดอำเภอวิเชียรบุรีเสียชีวิตขณะขับรถไถออกมาตัดหญ้าเนเปียที่ปลูกไว้ในที่ดินของตนเองโดยเจ้าหน้าที่ได้ตั้งปมสังหารไว้2 ประเด็นคือเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวและเรื่องการเมืองท้องถิ่นร้อยตำรวจโทอนุชาตาทิพพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพุเตยอำเภอวิเชียรบุรีได้รับแจ้งมีเหตุคนถูกยิงตายบริเวณกลางทุ่งหญ้าเนเปียสำหรับเลี้ยงวัวหมู่ที่ 1 บ้านสามัคคีพัฒนาตำบลภูน้ำหยดอำเภอวิเชียรบุรีจึงเดินทางไปที่เกิดเหตุพบศพนายสวัยเรืองซ้อนอายุ 67 ปีอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูน้ำหยดอยู่บ้านเลขที่ 6 หมู่ 1 บ้านสามัคคีพัฒนาถูกยิงเสียชีวิตอยู่บนรถไถติดเครื่องตัดหญ้าจากการสอบสวนทราบว่าขณะเกิดเหตุนายสวัยได้ขับรถไถออกมาตัดหญ้าในที่ดินที่ปลูกไว้เพียงคนเดียวกระทั่งมีเสียงปืนดังขึ้นแต่เนื่องจากจุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากบ้านพักกว่า 500 เมตรทำให้ญาติของนายสวัยคิดว่าเป็นเสียงประทัดต่อมาลูกชายผู้ตายเห็นว่านายสวัยหายออกไปจากบ้านนานจึงได้ออกตามดูและพบว่านายสวัยผู้เป็นพ่อกลายเป็นศพไปแล้วด้านพลตำรวจตรีอภิชาติศิริสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์และเจ้าที่วิทยาการจังหวัดเพชรบูรณ์ลงพื้นที่ตรวจสอบในที่เกิดเหตุโดยพบร่องรอยคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้ป่าหญ้าเนเปียเป็นจุดซุ่มยิงส่วนปมสังหารเบื้องต้นเจ้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัวหรือการเมืองท้องถิ่นโดยในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานายสวัยสอบตกจากนั้นเมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมานายสารวุฒิเรืองซ้อนลูกชายของนายสวัยได้ถูกคนร้ายลอบยิงจนเสียชีวิตทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงพุ่งแนวทางสืบสวนถึงปมสังหารว่าอาจจะมีส่วนเชื่อมโยงกัน